ลัคนาราศีกุม 65 วันจากนี้ โชคดีฟ้าประทานขุมทรัพย์ใหญ่ถึง 3 ขุม จะได้จากตรงไหน เรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดมีคำตอบให้อย่างแน่นอน สวัสดีครับทุกท่าน EP นี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมครับ และก็ต้องบอกครับเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปรายเดือนสิงหาคมชาวกุมครับ ใครยังไม่ได้ไปฟังฝากลิงก์มุมขวาบนก็กดเข้าไปฟังได้หรือฟังต่อจากคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะจะทายแบบละเอียด และคลิปนี้ก็จะต่อยอดเพราะเห็นว่าดาวพุธตอนนี้ครับ โคจรอยู่ในมุมที่เล็งลัคนาเราดีต่อใจเรามากๆชาวกุมครับ เพราะดาวพุธอยู่นานด้วยนะครับ อยู่ตั้งแต่ 23 กรกฎาคมถึง 28 กันยา 60 กว่าวัน 2 เดือนกว่าๆเลยก็ว่าได้ และดาวพุธนะครับ ท่านไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยครับ ท่านมีตำแหน่งถึง 3 ตำแหน่งครับ นี่แหละครับ เรียกว่าขุมทรัพย์ 3 ขุมครับ ขุมแรกครับ ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์หรือพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โอ้โหนี่ก็สุดยอด ยิ่งใหญ่มาง่ายและมาเยอะ ขุมที่2ครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉง ขุมนี้ก็ให้คุณในเรื่องการแข่งขัน การฝ่าฟัน จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้รับชัยชนะ ขุมที่3ครับ ได้ณละอุดมเกณฑ์ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยครับ เห็นไหมครับ จะพระราชทานมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้ไปเลยว่าจังหวะนี้นะ ชาวกรุงต้องดาวพุธคืออะไรครับ ผู้เจรจาติดต่อสื่อสารค้าขาย พบปะผู้คน ดาวพุธมาจากเรือน ปุตตะและมรณะนะครับ แปลว่า ใช้ลูกน้องบริวารทำให้เต็มที่นะครับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีเกณฑ์จะโดดเด่น แต่อันนี้คือภาพรวม แต่อาจารย์จะมาเจาะลึกให้เลยว่าควรจะไปโฟกัสตรงไหน ฟ้าประทานเรื่องไหนมาให้เรา เราจะได้ลงมือทำแบบถูกจุดและจะได้เฮงๆรวยๆเร็วขึ้นนะครับ อาจารย์เริ่มที่วันอาทิตย์ครับ ชาวกุมครับ ดูครับดาวพุธลูกศรชี้ไปที่ เลข4เป็นสีตามทักษาครับ สีนี่ก็คืออะไร โชคลาภความสำเร็จความเจริญ โอ้โห อันนี้ดีมากเลยนะ ทักษาเป็นสีเป็นดาวใหญ่ เป็นเรื่องราวใหญ่ๆ แสดงว่าจะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โต ยิ่งใหญ่ดุจพระราชาของจริง แปลว่าพูดกันจริงๆ ให้ลูกน้องทำงานกันจริงๆ หรือมีการเดินทางพบปะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไลฟ์สดออนไลน์ เรียกว่า ทางดีหมดเลยครับ รีบทำให้เยอะๆ เพราะว่า หลังที่ 11 ก็คืออยากให้ทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ถึงวันที่ 10 รีบลุยเลยนะ ให้สำเร็จเพราะจะได้ง่ายและได้เยอะ แต่ถ้า 11 ถึง 30 ไปแล้วครับ สิงหาคม พักองศาวิปริตครับ จะได้ยากต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ต้องไปทำอะไรที่มันเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ สินค้าเก่าๆ แล้วปัดฝุ่นมาทำใหม่ ถึงจะพอได้บ้างเนี่ยนะ ก็จะเหนื่อย และหลังวันที่ 30 ไปแล้วคือ 31 สิงหาคมถึง 28 กันยายน อันนี้ดาวพุธเดินหน้าเต็มกำลัง ก็ลุยต่ออีกทีหนึ่งเห็นไหมต้องรู้หนักรู้เบารู้ผ่อนอะไรอย่างนี้นะก็จะยิ่งสำเร็จแต่ถ้าใครเกิดวันอาทิตย์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเขาก็จะทำอะไรบ้างนะเพราะเห็นแล้วว่าดวงดาวกำลังมาได้ตำแหน่งที่ดีมากและได้เยอะแล้วได้ง่ายนะขอให้พูดบวกเจรจาบวกคิดบวกรับรองดึงดูดในเรื่องราวดีๆเฮงๆรวยๆอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปครับ เกิดวันจันทร์กันบ้างครับ เกิดวันจันทร์ดาวพุธเป็นเดชตามทักษะครับแสดงว่าเดชจะเกี่ยวข้องกับการงานชื่อเสียงและเกียรติยศนะพอมันเล็งกับตัวเราก็ว่าเรามีเกณฑ์จะได้เรื่องราวเหล่านี้ไงงานดีขึ้นตกงานมีเกณฑ์ได้งานทำงานจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาหาเรา เพราะนั้นจะคุยจะเซ็นสัญญา sign contract อะไรกันได้เลย นะครับหรือดาวเดชไปรอในเรือนปัตตานีคนรักคู่ครองหุ้นส่วน ส่งเสริมเกื้อกูลเมตตาอุปถัมภ์เพราะได้ราชาโชคมาจากอุดมเกณฑ์โอ้โหได้เยอะมากเพราะนั้นรีบทำเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวก็ได้โอ้โหมันเป็นอะไรที่โดดเด่นแบบสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นั้นรีบทำรีบลุยได้เลยนะเป็นเดชแปลว่าอะไรได้เยอะไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันจันทร์ยินดีด้วยเลยนะครับรีบไปทำเลยนะครับสิ่งที่เรากระทำอยู่นั่นแหละจะประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่โตนะครับ ต่อไปเกิดวันอังคารวันอังคารเกิด6 โมงเช้าวันอังคารถึงตี 5:59ของเช้าวันพุธนะครับ ดาวพุธเป็นอายุครับ อายุเล็งลัคนาแปลว่าต้องดูแลสุขภาพเราให้ดีก่อนแล้วลงมือทำ นะครับก็จะประสบความสำเร็จสองไปทำอะไรได้ที่เกี่ยวกับอายุทั้งทางตรงและทางอ้อมทางตรงก็ดูแลบำบัดรักษาคนไข้คนแก่เปิดรับเลี้ยงดูแลคนแก่สูงวัยแต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ทางอ้อมก็ได้เช่นไปคุยกับลูกค้าก็เปิดใจเรื่องสุขภาพ อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทำอะไรมาดูดีอันนี้ก็ช่วยได้หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับอายุ จะติดต่อคนมีอายุไปดีลคนมีอายุอันนี้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ดูแล้วก็จะโดดเด่นเขาเรียกยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัว ทำอะไรครั้งเดียวแต่ได้ถึง3เด้งอ่ะ เนี่ยก็เลยเป็นขุมทรัพย์3ขุมนะเพราะนั้น คุยหรือดาวพุธเป็นดาวเจรจาสื่อสารนี่ก็ไปคุยกับคนมีอายุไปก่อนจะเป็นการดีนะครับยิ่งโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นวันพุธกลางวัน6 โมงเช้าของวันพุธถึงก่อน6 โมงเย็นของวันพุธเท่านั้นนะครับดาวพุธเป็นบริวารแล้วดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็บริวารเนี่ยเขามีลูกน้องนะลูกน้องได้3ราชาโชคมหาจักรแล้วดูมาเกณฑ์นี่ลุยเลยนะครับกระจายงานให้เขาทำอย่างเต็มที่เลยเขาจะทำงานหาชื่อเสียงได้ยอดได้เป้าให้กับเราอีกมากมายนะครับลูกน้องจะขยันขันแข็งลุยเลยครับอันนี้เป็นจังหวะที่ดีมากแต่ถ้าไม่มีก็ทำเองสิครับก็มีมุมที่จะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตได้ครับเพราะตัวเราก็ เป็นดาวประจำตัวเราอยู่แล้วดาวพุธเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยนะครับก็จะดีนะทำเองก็ได้ หรือแฟนได้แฟนอายุน้อยกว่าหรือแฟนเป็นบริวารว่า สัมพันธ์กับบริวารก็คือเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์เรามีอะไรให้เขาช่วยได้อีกนะโอ้โหดีหมดเลยนะหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อคนอายุน้อยกว่าลูกบอกเลขได้เลขจากกุมารไอ้ไข่เทพที่เป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ลองไปทำดูโฟกัสด้านนี้นะครับก็จะเฮงปังมากขึ้น ต่อไปเกิดวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนก็คือ หลัง6 โมงเย็นของวันพุธถึงตี 5 ที่ 9เช้าวันพฤหัสบดีครับ ดาวพุธเป็นอุตสาหะทำทักษะอันนี้ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้อยากจะบอกนะครับนี่แหละคือความแตกต่างวันจันทร์ วันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเป็นเดชเป็นสีที่มาง่ายมาเยอะแต่พอเป็นวันพุธกลางคืนเท่านั้นแหละโอ้โหมายากมาเหนื่อยต้องลุยต้องบ้างานต้องทำงานเยอะๆถึงจะได้ดีได้ดีเห็นไหมนี่คือความแตกต่างของแต่ละวันนะครับยังไม่รวมถึงเรือนภพอีกต่างหากนะนี่พยายามจะดูให้แบบสุดๆแต่ก็เอารู้กันว่าอุตสาหะแล้วได้โชคได้มหาจักรได้อุดมเกณฑ์มั่งคั่ง ก็ทำสิครับอย่าช้าลุยต่อเลยนะทั้งทำงาน งานลาดงานหลวงงานจ๊อบช่วงนี้จะมีงานแปลกๆงานเยอะทำไปเลยครับ นะอุตสาหะเราก็ต้องขยันอย่างเดียวเลยเพียรพยายามแล้วก็ตรวจสอบในงานด้วยทำแล้วดีหรือเปล่าไม่ดีก็แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็ยิ่งจะเป็นความสำเร็จอย่างใหญ่โตครับเสี่ยงโชคก็ต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับการทำงานเลขแบบพนักงานอะไรแบบนี้ดูมันจะออกก็ได้หรือว่าพุธก็คือโชคด้วยราชาโชคนั่นเองครับ หรือขยันไว้ก่อนหรือคนจะเมตตาอุปถัมภ์เราก็จะพาเราไปสู่จุดที่ได้ง่ายหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ร่ำรวยขึ้นได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ต่อไปเกิดวันพฤหัสบดีครับ ดาวพุธเป็นมนตรีครับ มนตรีนี่คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เห็นคุณค่าเรามอบหมายโอกาสช่องทางการงานให้เราแล้วก็เกิดเงินทองร่ำรวยก็ได้หรือถ้ายังไม่มีเข้ามาเราก็วิ่งไปหาเขาสิครับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน คนที่รู้จักที่ใหญ่ๆโตๆมีอำนาจมีบารมีซีเนียร์คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าน้าอานี่มนตรีได้หมดเลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะไปดีลกับเขาเกิดเรื่องราวดีๆนะครับหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อกับคนที่อายุมากกว่าเป็นหลักนะครับก็จะแจ๋ว หรือสองก็ เราทำตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ไปเที่ยวไปเล่นไปวันๆนะช่วงนี้ต้องขยันทำมาหากินนะโอ้โหแล้วยิ่งดาวพฤหัสดาวการเงินเราก็เป็นราชาโชคดาวราหูดาวยันก็เป็นเทวีโชคนะเพราะช่วงเนี้ยเราจะมีทั้งราชาเทวีโชคโอ้โหมีนักเมตตามหานิยมมีแต่เรื่องราวดีๆพูดเยอะๆจะได้ติดต่อกับผู้ใหญ่เยอะๆเดี๋ยวจะได้พบโอกาสดีๆที่แฝงมาโอ้โหลุยลงมือทำร่ำรวยครับ โฟกัสนะผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ เกิดวันศุกร์ครับ ดาวพุธเป็นมูลกรรมทักษะครับ มูลก็มูลค่าทรัพย์สินที่ดินบ้านรถอสังหา แปลว่าให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมทางตรงก็คือเราก็ไปทำ สายอสังหาในหน้าบ้านรถที่ดินให้เช่าไปเลยทางอ้อมก็คืออะไรก็ต้องไปดิวหรือทำงานที่บ้าน work from home หรือเรียกว่าทำอะไรก็ได้ให้มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับก็จะยิ่งดี ก็จะทำให้เราเงินทองมาเยอะต้องบอกนะครับว่ามูลละเนี่ยถ้าได้เยอะนะ เหมือนวันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นเดชเป็นสีเนี่ยเดชสีมูลละเนี่ยมาเยอะครับบอกไปเลยมนตรีด้วยนะเพราะฉะนั้นลุยครับในช่วงนี้จะได้บ้านใหม่รถใหม่ อ้าวได้เหมือนกัน ได้เสร็จไม่พอเลขรถออก <laughs> อย่างเงี้ยเห็นไหมนี่คือเริ่มมาหลายเด้งแล้วเริ่มหลายขุมทรัพย์แล้วหลายขุมได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นลุยทำพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารมีการประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะก็เป็นมหาจักรฟักตัวที่เป็นใหญ่ นะก็ลุยทำไปเลยจะดีในด้านนี้ก็คุยอะไรกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายถ้ามีธุรกิจกงสีธุรกิจครอบครัว business family ลุยทำต่อเลยครับอันนี้จะดีนะฝากไว้เป็นแนวทางครับ สุดท้ายครับ เกิดวันเสาร์ครับดาวพุธเป็นกาลกินีครับ กาลกินีมะเร็งลัคนาอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับในมุมมองอาจารย์เกรทเทวัน ยังไปต่อได้ครับแต่ต้องทำดังนี้ครับเกิดที่นึงไปได้ดีที่นึงครับไปทำหากินไกลๆหน่อยครับ สองเรียนอย่างทำอย่างก็จะดูดีนะครับ ก็ได้เหมือนกันต้องทำตรงสายมากนะสามไปพูดไปเจรจาในโลกออนไลน์เยอะๆเพราะการกินีไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันครับเรามีอินเทอร์เน็ตเชื่อมสัมพันธ์กันได้หรือโอนก็โอนออนไลน์ได้นะต้องไปเจอหน้ากันเยอะๆนะจริงเจอหน้ากันแล้วไม่ชอบครับเป็นกาลีแต่จับคุยทางโทรแล้วกลายเป็นชอบอันนี้ก็วิกฤตคือโอกาสนะครับก็ทำไปเลย ถ้ากาลีเล็งรักเนี่ย แฟนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นต่างชาติเป็นม่ายเป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตแบบนี้ก็ได้ก็ไปสัมพันธ์ถึงกันนะครับ หรือเกี่ยวกับทางด้าน เรียกว่างานแก้ปัญหาครับตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวท อะไรแบบนี้นะมือสองต่างประเทศต่างแดนที่จะเหมาะกับเราแล้วก็ต้องรู้ไว้เลยว่าเราต้องเหนื่อยคนอื่นคนอื่นก็ทำ3 ครั้งเสร็จของเราต้อง5 6 7 8 9 10ก็ยังต้องทำ ก็ต้องยอมลากเลือดยอมแลกหน่อยเพราะสิ่งที่ได้มามันหอมหวนมันคุ้มค่ามันร่ำรวยครับ บางคนก็ไปขายขยะแล้วรวยเห็นไหมรับซื้อของมือสองบางคนก็มีส้วมอะไรอย่างเงี้ยมันมีอาชีพที่ ดูเหมือนไม่ดีนะแต่รวยนะครับเนี่ยเราก็ไปทำอะไรมันแปลกๆเน้นซ่อมเน้นแก้ไป นะ fix problem อะไรเงี้ย solution เนี่ยทำตามนี้ครับเราก็จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยโฟกัสด้านนี้เลยดีแน่นอนครับตรงนี้แล้วก็พูดจากันดีๆด้วยอย่าไปคิด ลบพูดด่าพูดแช่งพูดไม่ดีปากเสียอันนี้จบเหมือนกันนะครับหรือไปทำผิดกฎหมายจบอีกเหมือนกันนะอันนี้ดูได้เลยนะขอให้เป็นไปตามนี้นะครับ แล้วต้องบอกครับว่าที่ผมทายเป็นภาพรวมดาวจรใช้เป็นแนวทางได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้แม่นยำละเอียดละเอียดเลยเนี่ยนะมันต้องดูนอกจากวันที่เกิดแล้วยังมีดวงดาวตอนเกิดสัมพันธ์กันแบบไหนเรือนภพอะไรกันอีกเนี่ย นะตีไวอีกทักษะอีกโอ้โหมาเลยครับถ้าอยากรู้แบบจริงๆจังๆนะทำตามลูกศรครับ @เกรทเทวา65นะครับ แล้วทำตามที่ไลน์บอกแล้วประกันได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับไวมาก แต่ถ้าใครฟังต่อจบอาจารย์ก็จะบอกแหละว่าที่วันลึกๆละเอียดละเอียดเนี่ยดูแล้วได้อะไรบ้างให้อะไรแล้วว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ไหมไปฟังต่อให้จบ แล้วค่าครูเท่าไหร่ นะและรวมไปถึงภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีติดตัวประจำตัววิธีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10 ดวงครับบวกดาวจรอีก10 ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว
บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่